สำหรับการวัดผลลัพธ์นะครับ การอ่านค่าผลลัพธ์ของ Line Ad Platform นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยิง ad Facebook หรือว่า Google หรือว่าที่อื่นมาก่อน จะรู้สึกเหมือนผมก็คือว่ามันยังค่อนข้าง ดูผลลัพธ์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ ยังอ่านค่าได้น้อยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันอ่านค่ายังไงอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็คำแนะนำของผมแล้วกันว่าควรจะทำยังไงในการเวลายิงทดสอบโฆษณา แล้วก็อ่านค่ายังไงอะไรยังไงนะครับ ก่อนอื่นถ้ายังจำได้นะครับ ผมโฆษณา 1 แคมเปญเพิ่มเพื่อนนะครับ โดยที่เนี่ยครับ1แคมเปญเพิ่มเพื่อนโดยที่ผมมี 2 กลุ่มเป้าหมายนะครับ แต่ละกลุ่มเป้าหมายผมมีตัวโฆษณาแค่ตัวเดียว นั่นหมายความว่าผมทดสอบเฉพาะ กลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายทุกความสนใจกับกลุ่มเป้าหมายที่ใส่ความสนใจบางอย่างลงไปนะครับ อย่างแรกที่ต้องดูคือทางมุมขวาตรงนี้นะครับ จะมีวันที่ที่เราอยากจะ ดูค่ามาคลิกตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งผมลองเอาตัวอย่างของโฆษณาที่ยิงมาให้ดูในวันที่ 2 วันนะครับ 17 กับ 18 นะครับ เป็นโฆษณาเพิ่มเพื่อน 17 กับ 18 นะครับ โอเค อันนี้คือที่หน้า Line Ad Platform นะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นผมมียิง ad อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นการยิง ad แบบเพิ่มเพื่อนที่ Line OA ที่ Line OA หน้าหลักตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงโฆษณาเพิ่มเพื่อนเนี่ยนะครับ ซึ่งสามารถยิง ad เพื่อเพิ่มเพื่อนเพิ่มคน add เราแบบเป็นเพื่อนได้นะครับ มาดูอันนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรามาที่หน้าหลักแล้วก็ตรงโฆษณาเพิ่มเพื่อนที่ทำไปนะครับ ที่มีปุ่มสร้างใหม่ตรงนี้นะ ผมจะเห็นผลลัพธ์ ตรงนี้ว่า มีการเพิ่มเพื่อน 24 คนนะครับ ค่าใช้จ่ายคือ 30 ดอล นะ ก็ตรงนี้มันเป็นดอลเหมือนผมยังหาวิธีตั้งค่าไม่ได้ แต่ก็เหมือนจะตั้งไม่ได้นะ เพราะว่าเวลาจ่ายเงินค่าซื้อสติกเกอร์ต้องเป็นดอลลาร์นะครับ มันก็จะประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ตรงนี้พอจะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่าเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่ได้เพิ่มเพื่อนเท่าไหร่ ถ้าเวลาเราเห็นอย่างนี้หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าเดี๋ยวผมพาไปดูนอกจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะล่างหลักโฆษณาเพิ่มเพื่อนนะครับ เลื่อนลงมาแล้วเรายังสามารถคลิกที่ไอตัวโฆษณาที่ยิงไปได้ ตอนนี้หยุดแสดงไปแล้วนะครับ อันนี้คือโฆษณาเพิ่มเพื่อนที่ผมทำผ่าน Line OA นะครับ ลองเลื่อนลงมาดูนะครับ เขาก็จะมีบอกว่าวันที่สร้างวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ได้มากี่เพิ่มเพื่อนผมได้มา24นะครับ ใช้เงินไป 30 ดอลกว่า อันนี้ผมใส่ ราคา bidding ราคาประมูลที่ 2 ดอลก็คือ 60 บาท ประมาณ 60 บาทนะ ราคาต่อการเพิ่มเพื่อนประมาณ 1 ดอลกว่า ก็ประมาณ 40 กว่าบาท จ่ายเงิน 40 กว่าบาทได้ 1 เพิ่มเพื่อนอันนี้เขาก็จะบอกประมาณนี้นะครับ แล้วก็จากหน้าตรงนี้เราสามารถมาคลิกดูข้อมูลเชิงลึกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้มีบอกอะไรเพิ่มมากขึ้นนอกจาก โฆษณาเราแสดงทั้งหมดกี่ครั้งนะครับไอโฆษณาตัวนี้ผมยิงไปแค่วันหนึ่งกับอีกวันที่ 17 แล้วก็วันที่ 18 นิดเดียวนะครับ ก็มี impression หรือว่ามีการแสดงโฆษณา 19,000 นะ 19,000 ครั้ง มีเพื่อนๆ24 คนนะครับ อัตราก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้นทุนต่อการเพิ่มเพื่อนก็คือเท่านี้นะครับผมจ่ายเงินประมาณ40 กว่าบาทได้1เพิ่มเพื่อน ถ้าไม่พอใจ กับผลลัพธ์ตรงนี้ ก็คือบอกโอ้เพิ่มเพื่อนแพงไปทำยังไงก็ต้องมาจัดการแก้ไอตัวรูปนะครับ อาจจะทดลองแก้รูปแล้วก็ยิงไปใหม่ ถ้ายังไม่พอใจอีกทดลองแก้รูปแล้วยิงไปใหม่ ยังไม่พอใจอีกลองเปลี่ยนไอตัว text ดูบ้างนะครับ ปัญหาจะอยู่ที่รูปหรืออยู่ที่ text นะครับ อันนี้เราก็ต้อง ไปยิง ad ทดสอบกันดูเองนะครับ แต่ว่าค่าตรงนี้แต่ละคนนะอาจจะมองไม่เหมือนกัน อย่างของผม 40 บาทต่อหนึ่งเพิ่มเพื่อน ผมอาจจะมองว่าโอเค บางคนจะมองว่าแพง มันขึ้นอยู่กับเรามองว่าหลังจากเขาเป็นเพื่อนเราแล้วเรา broadcast ทำเงินจากเขาได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือที่ Line OA นะครับอ่ะทีนี้เรากลับมาที่ Line Ad Platform ดูบ้างนะครับ อย่างแรกอย่างที่บอกเมื่อกี้ตรงนี้คือ จุดที่ให้เราปรับวันแสดงผลได้นะครับ ก็ผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันเนี้ยตอนนี้อันนี้วันที่ 17 ก่อนนะวันเวลาเราอย่างสมมติว่าผมจะเปลี่ยนมาดูวันที่ 18 ก็คลิก 18 1 ที แล้วก็คลิก 18 อีก 1 ทีนะ เพราะว่ามันคือการคลิกวันต้นกับวันปลายไง ถ้าเราจะดูวันเดียวก็คลิกวันเดียว 2 ครั้งนะครับ สมมติ 17 ก่อนผมกดใช้นะครับอ่ะนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ผมผลลัพธ์โฆษณาของผมในวันที่ 17 นะครับของ2 Ad Set นะครับ ปัญหาของไอตัว Line Ad Platform ตอนนี้ด้วยความใหม่มากๆนะครับ ลองมาดูผลลัพธ์ที่เขาแสดง เราก็จะเห็น impression ว่าโฆษณาแสดงกี่ครั้งใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเห็นการคลิกเว้ย คือเราไม่รู้ว่าโฆษณาผมเนี่ยเป็นโฆษณาแบบเพิ่มเพื่อนนะ เพิ่มเพื่อนเห็นไหมฮะแคมเปญเพิ่มเพื่อน แต่ผมตอบไม่ได้ว่า ไอ้กลุ่มเป้าหมายอันไหนที่ผมได้เพิ่มเพื่อนมากกว่า บอกได้แค่ว่ามันมีกี่คลิก แต่คลิกมันไม่เท่ากับเพิ่มเพื่อน นึกออกไหมมันตอบไม่ได้นะครับ ผมก็เลยส่งข้อความไปถามไลน์ว่าแล้ว ยังไงวะอะไรประมาณนี้ไลน์ก็ตอบกลับมาว่านี่คุณก็ต้องดูเทียบกับ Line OA นะ ก็คือคุณก็ดูผลลัพธ์ตรงนี้นะ แล้วคุณก็กลับมาดู Line OA Line OA ก็คือเนี่ยครับเขาจะบอกอยู่นะครับ Line OA ก็คือมาดูข้อมูลเชิงลึก ก็เนี่ยครับข้อมูลเชิงลึกแล้วก็มาดูที่เพื่อน แล้วก็มาดูข้อมูลรวมมันทำได้แค่ประมาณนี้ ด้านล่างนี่นะครับ ผมยิง ad ไปวันที่ 17 นะครับ วันที่ 17 นะ วันที่ 17 เนี่ยข้อมูลมันจะยังไม่ขึ้นนะครับ วันที่ 17 ก็คือข้อมูล มันคือเหมือนกับว่า เนี่ยครับวันที่17ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนวันที่16มาวันที่17นะครับถ้าใครได้ลองยิง ad จะเห็นว่าข้อมูลเขาไม่ได้ real time นะครับอย่างสมมติวันนี้ ad เราวิ่งอยู่วันนี้วันนี้วันที่22 ad เราวิ่งอยู่อย่างเงี้ยผมจะไม่เห็นข้อมูลอะไรเลยนะผมจะไปเห็นข้อมูลที่12ในวันพรุ่งนี้ในวันที่23นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัว ad ของวันที่17นะครับก็หมายความว่าวันที่16มาวันที่17เนี่ยนะครับผมได้เพิ่มเพื่อนมาทั้งหมด เนี่ยแล้วก็มาลบกันดูนะครับก็จะตอบได้ว่าที่ยิง ad ไปผมเสียเงินไป400กว่าเนี่ยนะครับ ได้เพิ่มเพื่อนมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไปดูวันที่18ถ้าเราบอกว่าถ้าเรามาดูอีกวันหนึ่งต่อไปมาดูวันที่18บ้างก็คลิก18นะครับก็เสียเงินไปประมาณ400กว่าบาทก็มาดูอีกวันที่18 17ไป18ได้เพิ่มเพื่อนมาอีกเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมยิงแค่2วันวันต่อมาผมก็หยุดแล้วมันก็จะไม่มีเพิ่มเพื่อนมาแล้วนะครับ ก็จะดูได้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราตอบไม่ได้ถูกป่ะ ว่า กลุ่มเป้าหมายไหน แคมเปญไหนได้เพิ่มเพื่อนเท่าไหร่ในหน้า Line Ad Platform เราต้องดูเทียบกับ Line OA นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังจำภาพถ้ายังจำ A/B testing บทที่แล้วได้นะครับ บทที่แล้วเราคุยกันไปว่า เวลาจะ A/B testing พยายามให้ทำให้มันมีตัวแปรเดียวใช่ไหมครับก็คือหมายความว่า เราอย่าไปเปลี่ยนอย่างของผมใช้ภาพภาพเดียวเลยเพราะผมจะ test กลุ่มเป้าหมายผมก็จะใช้ภาพภาพเดียวนะครับนั่นซึ่งทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า เวลายิง ad อย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมไม่รู้ว่าเนี่ยตอนนี้ก็คือยังตอบไม่ได้ว่าไอ้กลุ่มเป้าหมายไหนดีกว่ากันนะครับเพราะว่าไอ้ค่าเพิ่มเพื่อนมันรวมกันไปหมดเลยมันรวมกันอยู่ไปในวันวันเดียวเลยนะครับซึ่งก็คือผลลัพธ์ตรงนี้นะครับเมื่อกี้2กลุ่มเป้าหมายของผมอะเพิ่มเพื่อนได้เท่าไหร่อะตอบไม่ได้รู้แค่ว่าทั้งวันนั้นน่ะมันได้เพิ่มเพื่อนเท่าไหร่อันนี้คือปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยย้อนกลับไปที่เวลาที่เราจะทำทดสอบแคมเปญควรใช้แคมเปญไหนหรือทดสอบกลุ่มเป้าหมายควรใช้กลุ่มเป้าหมายไหนหรือทดสอบ ตัวโฆษณาควรใช้โฆษณาไหนนะครับสิ่งที่เราควรจะทำในการออกแบบแคมเปญเลยควรจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ1วัน1แคมเปญ1 interest และก็1ภาพ อีกวันหนึ่งจะทดสอบอะไรก็เปลี่ยนแค่องค์ประกอบนั้นอย่างเดียวอย่างเช่นสมมุติวันนี้วันที่1นะผมยิงแคมเปญเพิ่มเพื่อน แล้วก็ยิงความสนใจแบบบางความสนใจใช้ภาพ II ภาพเนี่ยภาพ II เนี่ยนะครับผมจะเห็นผลลัพธ์ของวันนี้ที่เกิดขึ้นนะผมจะรู้ว่าวันนี้เกิดการเพิ่มเพื่อนเท่าไหร่ แล้วผมก็ต้องหยุดแคมเปญนี้ทิ้งไปเพื่อมายิงแคมเปญใหม่ในอีกวันหนึ่งเพื่อทดสอบกลุ่มเป้าหมายผมทดสอบได้ทีละอย่างด้วยนะแล้วคราวนี้ทั้งวันนี้เราค่อยมาเห็นว่าทั้งวันนี้ ได้เพิ่มเพื่อนเท่าไหร่นะครับ เช่นเคยนะครับคราวนี้พอจะเปลี่ยนแคมเปญก็ต้องปิดแคมเปญตัวเก่าทิ้งไปก่อนของวันเดิมนะครับ มาสร้างแคมเปญใหม่นะครับโดยที่ความสนใจก็ต้องเป็นอันเดียวด้วยนะอย่าไปแตกความสนใจนะครับอย่าไปแตกความสนใจภาพก็ใช้เป็นภาพเดียวนะครับมันถึงจะรู้ว่าในวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4อ่ะวันไหนที่ได้เพิ่มเพื่อนมากที่สุดนะครับเราถึงจะได้รู้ว่าไอ้ตัวที่เราทดสอบอันนั้นน่ะคือตัวที่ชนะแล้วเป็นตัวที่เราควรจะเปิดให้มันไปต่อนะครับอันนี้ผมว่าอันนี้เป็นจุดอ่อนมากๆแต่ว่าก็ซึ่งมันแลกมากับการที่เรารีบเข้ามาใช้แพลตฟอร์มเขาในการโฆษณาก็คือเราได้ข้อดีก็คือเราเข้าถึงคนเยอะนะครับข้อเสียก็คือเนี่ยครับมันระบบมันจะยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับ แล้วที่เรายิง ad ไปแยกกลุ่มเป้าหมายแบบนี้มันดูอะไรอย่างอื่นได้บ้างไหมก็ลองมาดูตัวเลขที่เขามีให้กันนะครับมันก็ดูได้ impression เนาะเลือกวันโอเคผมเลือกวันไว้ก่อนนะมันก็ดูได้ว่าแต่ละกลุ่มเป้าหมายเนี่ย มันมีการมันเกิดการเห็นโฆษณาต่างกันยังไงนะครับ ซึ่ง มันก็จะ มันไม่ค่อยต่างกันอะพูดง่ายๆนะครับถ้าตัวเงินเท่าๆกันอะการเห็นโฆษณามันก็เท่าๆกันการคลิกอันนี้อาจจะพอตอบได้นะครับ มันมีให้ดูว่าโฆษณาแต่ละอันอันไหนคนคลิกเยอะกว่าคลิกเยอะกว่าก็หมายความว่าต้องมี click through rate ที่ดีกว่าอัตราการคลิกนะครับ CTR คืออัตราการคลิกนะครับการคลิกที่ดีกว่านะครับ CPC cost per click แน่นอนมันก็ต้องต่ำกว่านะครับคลิกมากกว่าเงินใช้เงินพอๆกันต้นทุนต่อการคลิกมันก็ต้องต่ำกว่านะครับ ตัว CV CVR CPA อันเนี้ย ไม่เกี่ยวกับเรานะครับเป็นเรื่องของ conversion app conversion เป็นเรื่องของเดี๋ยวเราจะมีการไปยิง ad แบบ conversion ทีหลังนะแต่ตอนนี้เราดูอะไรไม่ได้ตรงเกี่ยวกับ CPA CV CVR ตรงนี้ยังดูไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็ดูได้แค่นี้ครับมีตัวเลขแค่ประมาณนี้ถ้าผมประเมินจากสิ่งที่เห็นตรงนี้ก็ตอบได้ง่ายเลยว่า ad ตัวแรกกลุ่มเป้าหมายตัวแรกควรจะไปต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ไม่ใช่อย่างที่บอกว่าไม่ใช่วิธีการประเมิน ad ที่ดีเลยนะครับควรจะทำแยกวันดีกว่าแล้วดูเป็นรายวันเลยเพราะว่า ต้นทุนต่อการคลิกดีกว่าไม่ได้หมายความว่าต้นทุนเพิ่มเพื่อนดีกว่าด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับนี่คือบทสุดท้ายของภาค basic การยิง ad LINE แล้วนะครับยินดีด้วยนะครับคุณเป็นคนที่ยิง ad LINE เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ 90% ของคนที่ยิง ad LINE กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับยิงแบบที่เราเรียนรู้กันไปจนถึงตอนนี้ก็คือการเชิญคนเข้าบ้านแล้วก็พยายามไป broadcast ปิดการขายนะครับนั่นคือการยิงแบบเพิ่มเพื่อนพยายามดึงเพื่อนเข้ามาให้มากที่สุดแล้วก็ไปส่ง message ปิดการขายนะครับ เนื่องจากคนส่วนมากยิง ad กันแบบนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า คนส่วนมากที่ว่าเนี่ยจริงๆแล้วยังเป็นพื้นที่จริงๆแล้วการยิง ad เนี่ยยังเป็นพื้นที่ของเอเจนซี่อยู่นะ SME ที่เข้ามายิงยังถือว่าน้อยมากๆนะครับ คนส่วนมากที่ทำกันแบบนี้อยู่เนี่ยทำให้พฤติกรรมของคนใน LINE ของคนที่ดูโฆษณา LINE อะไรต่างๆเนี่ยมันคุ้นเคยกับการทำแบบนี้ก็คือการถ้าเขาสนใจโฆษณาไหนเขาก็จะ add เข้ามาเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ broadcast ที่ดีๆเขาก็จะ engage เขาก็จะดีก็ไป engage กันใน LINE นะครับก็จะสมมติมี broadcast ดีๆมาเขาก็จะแชทกลับไปสุดท้ายพอมีการ broadcast การขายเขาสนใจเขาก็จะสั่งซื้อใน LINE แชทซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าเท่าที่เรียนมาจนถึงตอนนี้นะครับมันสามารถสร้างผลลัพธ์ได้แล้วนะครับด้วยความที่ตลาดมันยังใหม่นะครับการยิงเพิ่มเพื่อนเนี่ยยังทำได้อยู่เหมือนกับ Facebook สมัยก่อนๆโน้นที่เรายิงให้คนมาไลค์เพจนะครับตอนนี้เป็นจังหวะที่น่าทำตรงนี้ก็คือ เราไปดึงคนเข้าบ้านเลยนะครับแล้วสุดท้ายเราก็จะได้ broadcast เพื่อปิดการขายเขานะครับมันก็จะไปขึ้นอยู่กับ การขยันทำ broadcast การขยันคิดคอนเทนต์ขยันคิดขยัน broadcast ไป engage กับกลุ่มเป้าหมายนะครับแต่ว่าถึงจุดนี้เนี่ย เท่าที่ทำมาเนี่ยทุกคนทำเป็นหมดแล้ววิธีการทำสิ่งนี้นะครับแล้วก็ จนถึงขั้นตอนนี้ทั้งหมดที่ทำมาตรงนี้ มันสร้างผลลัพธ์ได้แน่นอนนะครับแต่ว่า ในคอร์สนี้เราในภาค Advanced นะครับเราจะไปดูวิธีการใช้เครื่องมือให้มันลึกมากขึ้นนะครับเพื่ออะไรอย่างแรกเลยเผื่อสำหรับคนที่ไม่ถนัดในการ broadcast เหมือนอย่างผมไม่ค่อยทำคอนเทนต์นะครับ ผมก็จะเน้นการโฆษณาแล้วก็ปิดการขายเลยซึ่งต้องเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็นำข้อมูลมาใช้มันจะต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเจอกันในภาค Advanced นะครับแต่ว่าตอนนี้ลองไปยิง ad กันได้เลยนะครับแล้วก็ณจุดนี้เป็นจุดที่ดีมากๆที่จะรีบ invite หรือว่าเชิญคนเข้ามาบ้านนะครับยิง ad เพื่อดึงเขาเข้ามาเป็นเพื่อนใน Line OA นะครับ ในอนาคตอีกไม่นานนี้ต้นทุนตรงนี้ก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเราถือเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้ดีที่สุดซะก่อนนะครับแล้วถ้าใครอยากจะ advance กว่านี้เดี๋ยวไปเจอกันในภาค